ครับสวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับสำหรับทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้มีการพัฒนานะครับนำเทคนิคใหม่ๆนะครับเข้ามาทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียง วันนี้ก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับมาชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ ISUZU ตัว V-Cross ตัว 4 ประตู นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับสำหรับรถนะครับที่เป็น 4 ประตูนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับซึ่งมีพื้นที่ในการออกแบบค่อนข้างมีขอบเขตจำกัด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์และทุกครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับเพื่อมาทำงานเสริมกับเจ้าตัวลำโพง sub นะครับเพื่อให้ได้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวลนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับ mid bass รวมทั้งเจ้าตัวลำโพง mid high นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง tweeter นะครับส่วนมากก็จะติดตั้งอยู่ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ ก็ให้คุณภาพเสียงที่ดี แต่ข้อเสียนะครับ เวลาเราปิดประตูไปแล้วนะครับเห็นไหม นะครับเวลาเรานั่งปุ๊บนะครับ tweeter เราก็จะโดนบัง นะครับฟังในรถก็ไม่ได้มิติโดนหักล้าง นะครับแต่เรามาดูนะครับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงานโอฮอนซาวและเพื่อนครับอันดับแรกนะครับ ผมพาไปชมขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid bass เห็นไหมครับ ดูงานออกแบบดีไซน์ของทางทีมงานโอฮอนซาวและเพื่อนครับมีความลงตัวไม่เทอะทะเห็นไหมครับมีการออกแบบนะครับตัวนี้นะฮะเป็นลำโพง mid bass เพื่อจะมาเสริมการทำงานของตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับฟังได้ทั้งในรถและนอกรถ แล้วเรามาดูนะครับการในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid high เห็นไหมครับนะครับมีการออกแบบนะครับกลมกลืนกับเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับพร้อมกับทำมุม corner นะครับเพื่อได้มิติและวิธีเสียงนะครับ ไม่ว่าเราจะฟังในรถนะครับแนว SQ หรือเราจะฟัง Open นอกรถนะครับได้มิติและวิธีเสียงที่กว้าง พร้อมกับดูงานออกแบบงาน sound นะครับมีการเล่นเส้นสายครับมีการต่อเนื่องนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบของทางทีมงานโอคอนซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูนะครับในส่วนที่2นะครับดูการออกแบบของทางทีมงานโอคอนซาวด์ราชพฤกษ์นะครับอันนั้นในส่วนหน้านะครับดูการออกแบบดีไซน์นะครับมีความกลมกลืนนะครับเป็น unique เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ISUZU ตัว V-Cross นะครับเรามาดูนะครับในส่วนประตูชุดที่ 2 ดูงานออกแบบเห็นไหมครับมีความลงตัวมีความนะครับการออกแบบดีไซน์อย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับดูการดีไซน์ นะครับ ไม่เทอะทะนะครับดูแล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับเห็นไหม นะครับนี่คือเจ้าตัว tweeter นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับลำโพง mid นะครับที่เราได้ทำการออกแบบขึ้นมานะครับเพื่อรถ ISUZU ตัว V-Cross โดยเฉพาะนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid bass เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการ set up ระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ ISUZU ตัว V-Cross กันนี้นะครับเพิ่งเป็นระบบ SQL นะครับอันดับแรกนะครับต้องเป็นหัวใจนะครับก็คือเจ้าตัวเครื่องสเปกตรัมนะครับของ Audio Control นะครับตัวนี้นะครับมาทำการวัดค่า RTA นะครับตัวนี้นะครับมีใช้ทั่วโลกนะครับสำหรับนะครับงานเครื่องระบบเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงบ้านหรือเครื่องเสียงรถยนต์นะครับตัวนี้นะครับเจ้าตัวสเปกตรัมนะครับมาทำการวัดค่า RTA นะฮะในส่วนที่2นะครับก็เป็นเจ้าตัวโปรแกรมนะครับตัวนี้นะครับวันนี้เราได้เลือกใช้ตัวนะครับ processor นะครับของทางค่าย Alpine นะครับมาทำการนะครับ set up ระบบเครื่องเสียงในรถ ISUZU ตัว V-Cross นี้ครับเราก็ได้ทำการ cut off นะครับ หลักการทำงานของเจ้าตัวลำโพงนะครับ low mid high sub นะครับตัวนี้นะครับนะฮะเราใช้เจ้าตัว crossover ตัวนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีจะเป็นเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะครับ เพื่อมาทำการวัดนะครับประมวลผลนะครับในการปรับแต่งคุณภาพของเสียง นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนะครับ และเทคนิคในการ set up เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงดูนะครับ
Yes, I'm knocking on your door, baby. Please have a mercy and let me in. Yes, I'm knocking on your door, baby. Please have a mercy and let me in.
I've been gone for so long. Ain't no man I used to be.
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบนะครับการฟังแบบ open นะครับคือฟังนอกรถเห็นไหมครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับเบสแน่นๆนุ่มๆนะครับเสียงคนร้องโปร่งใสกังวานนะครับชัดๆนะครับปลายแหลมพิ้วเป็นประกายนะครับในส่วนขั้นตอนที่2นะครับเป็นขั้นตอนในการทดสอบนะครับการฟังภายในรถก็อย่างที่เราได้ทำการออกแบบนะครับคือในรถ ISUZU ตัว V-Cross กันนี้ครับเราได้ทำการออกแบบระบบเครื่องเสียงเป็นระบบ SQL นะครับฟังได้ทั้งภายนอกแล้วก็ฟังได้ละเอียดทั้งภายในรถนะครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการทดสอบการฟังภายในรถนะครับเน้นรายละเอียด นะครับไม่ใช่นะครับระบบ SQL ไม่ใช่ดังอย่างเดียวนะครับเราต้องฟังได้ทั้ง2ระบบนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบทางทีมงาน OverhronSound และช่วยครับอันดับแรกนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบฟังนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวจอ display นะครับเห็นไหมครับ เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการติดตั้งตัวจอ display นะครับเพื่อเราเลือก memory การฟังได้หลากหลายสไตล์พร้อมกับมีตัว volume control เป็นระบบโรตารี่นะครับการ control นะครับจะก็ได้รวดเร็ว และที่ประเด็นสำคัญนะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคที่ทางทีมงาน OverhronSound และช่วยครับเราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูงานออกแบบของทางทีมงาน OverhronSound และช่วยครับมีเหตุและผลเห็นไหมครับ เวลานั้นเน้นฟังในรถปุ๊บเห็นไหมครับมันจะได้มิติได้มุมองศานะครับได้มิติและวิธีเสียงนะครับเห็นไหมครับเปิดด้านนอกฟังด้านนอกนะครับก็ได้มิติดีเสียงที่ดีฟังในรถเราก็ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับนี่คือเหตุขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงาน OverhronSound และช่วยเห็นครับ แต่เพื่อนๆเห็นก็จะเข้าใจนะครับว่านี่คือขั้นตอนนะครับในการออกแบบที่มีหลักการนะครับของทางทีมงาน OverhronSound และช่วยครับก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบนะครับมิติและวิธีเสียงดูครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับเสียงคนร้องชัดๆนะครับปลายแหลมพิ้วเป็นประกายนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วทีเสียงกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับได้ sound stage นะครับอยู่บน dashboard นะครับรวมทั้งนะครับมิติเสียงนะครับโดยเฉพาะเสียงคนร้องนะครับโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วเป็นประกายนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ
If you're down and out and you hurt real good, come on over to the place I work. And all your loneliness, I'll try to soothe.
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบนะครับการฟังนะครับในรถเห็นไหมครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับเสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับได้ soundstage บน dashboard นะครับและที่ประเด็นสำคัญนะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ ISUZU ตัว V-Cross คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับนอกจากที่เราจะได้เลือกอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์มาให้ match กับระบบ system ในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเรายังได้นำเทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange หรือการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับออกแบบเฉพาะรถแต่ละรุ่นนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับการฟังได้ทั้ง 2 ระบบนะครับฟังทั้งนอกรถนะครับแล้วก็ภายในรถนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็มีขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบที่แตกต่างนะครับ มีการนำเทคนิคใหม่ๆนะครับเข้ามาทำการออกแบบติดตั้งนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียง ซึ่งเป็นระบบ SQL ในรถ ISUZU ตัว V-Cross คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ